สวัสดีครับเกิร์ผมแบงค์กบเกม caster มา cast เกม Roblox Anime Reborn อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้การอัปเดตใหญ่ผมนะ อัปเดตตัวจากเรื่อง Dragon Ball Super Hero Movie นั่นเองครับผมนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นที่น่าถูกใจสำหรับคนที่ชอบ Dragon Ball ตัวผมด้วยครับผมนะแล้วก็จะมาอัปเดตตัวละครผมนะ ว่าตอนนี้ผมได้ตัวอะไรมาบ้าง อย่างเช่นตอนนี้ผมมีตัวใหม่ก็คือหมายเลข21ครับผมนะ ใส่ cosmetic ได้ด้วยท่าค่อนข้างเท่เห็นไหม damn แต่ก่อนที่เราจะไปดูพวกอัปเดตกัน ผมอยากจะทำ reaction กับตัวอย่าง trailer ของการอัปเดตครั้งนี้ครับผมนะ เพื่อให้ทุกท่านและก็ตัวผมเองได้ดูว่ามันมีตัวอะไรอยู่บ้างในอัปเดตนี้ครับผมนะซึ่งเอาจริงตัวผมยังไม่ดูเต็มนะ ผมดูแค่ตัวอย่างเล็กน้อยสำหรับตัวอย่างนี้ก็ว่าจะมาดูพร้อมท่านก็มาดูคลิปนี้ผมนะ เป็นคลิปตัวอย่างของอัปเดตนี้ Red Ribbon Invasion เนี่ยผมนะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างโอเคไหมมันอยู่ในโหมดใหม่โหมด Adventure ครับผมนะ หลายคนก็ไม่รู้ว่ามันคือโหมดอะไร ตอนนี้เรารู้แล้วครับผมนะ Damn Mister Satan มีพวกนี้พวกตัวใหม่ที่เราหาได้จากอัปเดตนี้ครับผมนะหมายเลข18ปังอะไรอย่างงี้ นี่หมายเลข18ค่อนข้างเท่ชุดนี้ แล้วก็ Orange Piccolo damn ค่อนข้างเท่หนึ่งในตัวหายากของอัปเดตนี้ครับผมนะ ต้องมานั่งฟาร์มต้องมานั่งหากันไป <laughs> Special Beam Cannon เป็นเส้นตรงอย่างเท่ แล้วก็แน่นอนนะผมนะพระเอกของอัปเดตนี้ อ่ะยังโอ้ Orange Piccolo มันขยายตัวได้คุณสังเกต damn แล้วก็เนี่ยผมนะ ไอสองตัว จากภาพ movie เบต้าแกมมาประจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ค่อนข้างเท่ผมนะ แล้วก็นี่พระเอกของอัปเดตตัวครั้งนี้ผมนะ คือโกฮังนั่นเอง โย ค่อนข้างเท่แต่หาไม่ง่ายครับผมนะ ผมลองฟาร์มมาแล้วนิดหน่อย หายังไม่ได้ นี่โกฮัง Beast ผมไม่ได้อะไรกับโกฮังมากแต่ว่าตัวมันค่อนข้างเท่จริงๆครับผมนะ นะครับผมนะคือตัวอย่างเราได้เห็นแล้วมันมีตัวอะไรที่เราสามารถหาได้บ้างผมนะ ก็มีปังมี Android 18 มีมิสเตอร์ซาตาน Orange Piccolo ตัวเบต้าแกมมาแล้วก็ตัวโกแฮงครับผมนะยืนคู่ปิโกโลส้มด้วยอย่างเท่ แล้วก็กลับมาที่การเล่นเกมครับผมนะ ก็อย่างที่เห็นนะผมนะว่าไอการอัปเดตเนี่ยมันอยู่ในโหมดใหม่ก็คือโหมด Adventure ผมนะที่ตอนแรกมันปิดนะ มันไม่สามารถเข้าได้ตอนนี้มันเข้าได้แล้วผมนะเราสามารถเข้าไปที่ Adventure มาที่ประตูเนี้ยกด E เข้าไปก็จะมาถึงตรงนี้ผมนะจะว่าไปผมลืมเปิดเสียงเดี๋ยวเปิดเสียงกันด่านก็จะเป็นประมาณนี้ผมนะหัวมังกรค่อนข้างเท่แล้วก็สีแดงแป้นเลย ไม่รู้ทำไมมันต้องแดงขนาดนั้นเพราะ Red Ribbon หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมครับผมนะ โดยเมื่อเข้ามาในนี้ท่านก็จะเห็นว่าจะมีประตูเข้าด่านครับผมนะ ซึ่งประตูเข้าด่านนี้ท่านสามารถเข้าไปเพื่อเก็บตั๋ว Red Ribbon ซึ่งเป็นราคาของที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนอันใหม่ของอัปเดตนี้ครับผมนะ และท่านก็มีโอกาสได้โกฮังในด่านพวกนี้ด้วยนะ แต่โอกาสค่อนข้างน้อยครับผมนะท่านเข้าไปเล่นถ้าเกิดท่านชนะท่านมีโอกาสได้ตัวโกฮัง ผมไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้บอกรอบนี้ปกติจะบอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แม้แต่ตัวรับหมายเลข21ก็ประมาณ 0.75% โกฮังนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ rate drop ครับผมนะ แต่ที่สำคัญก็คือโกฮังมันมี limit ครับผมนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีครับผมนะ ก็คือโกฮังจะ limit แค่ 15,000 ตัวต่อทั้งเกม ถ้าเกิดว่าหมดแล้วคือหมดเลยครับผมนะ ทุกท่านไม่สามารถได้กันอีก ผมก็เลยแบบโหแม่งต้องรีบเล่นมากเลยเนี่ย เพราะถ้าหมดแล้วคือหมดเลยผมนะ ไม่สามารถหาได้เพิ่มโกฮุนไม่ใช่โกฮุน ดังนั้นอาจจะต้องรีบมาฟาร์มมาเล็กน้อย <laughs> Damn ผมก็เพิ่งเคยเจอผมนะ ผมไม่รู้ว่าเกมอื่นมีไหมนะ แต่ผมเพิ่งเคยเจอตัว limit ที่ต้องรีบหา พอถ้าหมดแล้วหมดเลย what the fuck แล้วก็อย่างที่บอกไปผมนะ เมื่อเราเข้าไปด่านเราสามารถเก็บตั๋วแดงได้ ซึ่งเมื่อได้ตั๋วแดงมาเราสามารถมาแลกที่ตรงนี้ได้ครับผมนะก็มาแลกกับพิโกละ พิโกละ orange กดเข้ามาเราสามารถกด view event shop ก็จะใช้ตั๋วแดงในการที่จะเลือกแลกครับผมนะ ตอนผมเห็นอันนี้ปุ๊บผมนึกถึง Anime Adventure เลยมันคือไข่แคปซูลครับผมนะ ท่านสามารถแลก1อันต่อ250 ตั๋วครับผมนะ หลักๆการหาตัวใหม่เราจะหาจากแคปซูลนี้ผมนะท่านไปหาตั๋วแดงมาแล้วมาแลกแคปซูลนี้ผมนะ นอกนั้นก็จะสามารถเอามาแลกพวกตัว Evo ได้ผมนะ Evo Piccolo อันนี้โกฮุน อันนี้ Piccolo Yellow อันนี้ Delta นะ Evo Delta Brother ชื่อเหมือนกันเหรอ ช่างเถอะ อาจจะต้องใช้ทั้งสองอันป่ะ ผมไม่แน่ใจแต่ดูจากในตัวอย่าง trailer ไอ้สองตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวเดียวหรือเปล่า น่าจะใช่ไหมผมไม่เคยได้มันผมก็เลยไม่รู้ <laughs> แล้วก็สามารถแลก Frost Key ได้ผมนะ โดยเมื่อท่านแตะที่ตรงไข่ Dragon Capsule มันจะบอกถึงโอกาสการได้มาของแต่ตัวความหายากครับผมนะ อย่างอันนี้มันก็จะมีโอกาสออกระดับ rare 88% เลยผมนะ Epic 10% Legendary 1% และ Mythical แค่ 0.2 แล้วก็ยังมี Secret แล้วก็ Exclusive อีกครับผมนะ ผมนี่แบบโอ้โห <laughs> มันค่อนข้างหายากนะ ผมไปลองฟาร์มมาแล้วรอบหนึ่งตัวที่ผมได้มาก็บางตัวเนี่ยผมนะผมได้พวกมิสเตอร์ซาตานแล้วก็เรดบอสผมโชคดีผมได้หมายเลข18มาแล้วด้วยนะ <laughs> ค่อนข้างเท่ทีเดียวผมนะ ผมไม่รู้คุณเธอเก่งไหมเพราะยังไม่ได้ลองใช้แต่ปกติพวก legend มันไม่เท่า mythic อยู่แล้วแต่อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มาแล้วผมนะ อ่ะ เมื่อเราอธิบายกันมาขนาดนี้ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะพอเข้าใจแล้วอะไรบ้างครับผมนะหลักๆที่จะมาวันนี้เลยก็เพราะว่าผมจะมาเปิดกาชาผมนะเพราะผมไปนั่งฟาร์มมาเหมือนกันนี่ตั๋วสีแดงนี่ผมได้มา 40,000 กว่าตั๋วแล้วครับผมนะเราจะไปแลก เป็นแคปซูลให้หมดเลย แล้วมาดูว่าผมจะได้ตัว mythic สักตัวไหมในครั้งนี้ผมนะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มใหม่เวรกรรมจริง โดยท่านสามารถกดทีละอันได้ผมนะอันละ250แต่ว่ามันสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้ว่าท่านจะเอาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจผมจะได้สักเท่าไหร่20ถึงไหม20คือ 5,000 เหรอโอ้ยผมได้เป็นร้อยถึงนะ100ถึงปะ 25,000ผมได้100กว่าเลย150แลกมา150ก่อนปึ๊บ โอเค อ่ะ อ้าวไม่ได้หรอวะ เยอะไปอ่ะ100 100 100 100 100เอ้า ไม่กูแลกไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวปัก <laughs> 50ก็ได้อ่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจทำไมมันแลกไม่ได้เหมือนกันเลย เอ้า มันเยอะไปเหรออ่ะ10เอ้า ของกูเต็มเหรอเอ้า ไอ้ผมไม่แน่ใจมันเดี๋ยวผมอาจจะต้องลอง re เซิร์ฟดูผมนะมันกดแลกไม่ได้ว่า what the fuck <laughs> เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่แป๊บนึง <laughs> ผมนี่ตืบเลยครับผมนะแม่งแลกไม่ได้เฉยผมต้องมาในเซิร์ฟ private อาจจะช่วยได้หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน What the fuck <laughs> อันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นบั๊ก early ป่ะเพิ่งอัปเดตจะมีอะไรบั๊กบ้างอะไรบ้างครับผมนะ ผมนี่ตึ๊บเลย โอเคไหนลองเข้าไปดูอีกรอบ ปิโกละ แลกมายังใช่ไหม42,000เหมือนเดิมโอเค150ได้แล้วพอเข้าเซิร์ฟเวอร์ ส่วนตัวแล้วมันก็ได้เฉยก็โอเคทั้งนั้น แล้วก็อีก50 20รวมๆแล้วผมจะมีเกือบ200แคปซูลนะผมนะมาดูผมจะได้ไหม ถ้าไม่ได้มันก็ไม่น่าแปลกใจนะที่พูดตามตรงเพราะว่าปัญหาผมว่ามันหาค่อนข้างจะยากอยู่ เอามาอีกหนึ่งอัน โอเคหมดแล้วผมนะผมแลกมาหมดเลยในรอบเดียว 40,000 กว่าตัวครับผมนะ มาดูกัน ผมก็จะมีกี่ลูกตอนนี้มีทั้งหมด170แคปซูลแล้วจะเปิดทีละ10ครับผมนะลุ้นค่อยๆเพราะว่ามันเอาจริงมันเปิดได้เยอะนะเปิดทีละได้เยอะมากเลย แต่จะเปิดทีละ10มาดูว่า จะได้ไหมได้ตอนไหนเหมือนเราเปิดบันตีทั่วไปพูดไปผมใช้ไอ้นี่ได้ป่ะ เพิ่ม luck อะมันมีเนี้ยเพิ่ม luck อยู่ banner luck แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอันนี้ไหม คือ banner ก็คือไอ้ที่เราต้องไปเปิดตอนที่มันรีทุกๆชั่วโมงอะ แต่ผมไม่แน่ใจมันช่วยบวก luck ให้อันนี้หรือเปล่าแต่ผมจะกดดูแล้วกันผมมี2อันไม่ต้องกลัว กดไปแล้วมา งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยไม่รู้มันช่วยไหมแต่ลองดูผมจะเลือก auto sell ได้นะมาเลือก auto sell พวก rare epic ได้ผมจะเก็บ legendary ไว้แต่ผม auto sell 2อันนี้ โอเคไหม Tier 10แล้วก็10แรกครับผมนะ เกลือรับประทานครับผมนะ กัดแดเมจ10ที่2เกลือรับประทานนะผมนะ damn เอาแล้วผมนะ โอเคได้หนึ่ง Red Boss ได้ตัวไอ้นั่น มันชื่อ Red Boss เหรอ <laughs> เออ ชื่อเหมือนโหมดในเกม แต่ว่าตอนนี้ยังเกลือผมนะ ผมเสียไปแล้ว โอ้โห เกลียวเอ้ย เจอแต่ epic ครับผมนะ รอบนี้ รอบที่แล้วผมยังเจอหมาย18นะ โอ้นี่ไงหมาย18ใหม่แล้วผมนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ผมนะ เรายังไม่ได้ mythic ตอนนี้คาดหวังคืออยากได้ตัว mythic สักตัวผมนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นปิกโกโล orange เบต้าแกมมาผมไม่คิดว่าผมจะได้โกฮัน โกฮุน เพราะว่ามันหาค่อนข้างยาก แต่ว่าผมจะหมดแล้ว เฮ้ย what the fuck <laughs> อีก9ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ฝากเอาแล้วผมนะ ดวงผมไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เวทกลับจริง น่าเช็ดเอาแล้วดาเวทไอ้ come on man ขอ mythic สักตัวก็ยังดีไอ้ไม่ใช่18 18ไม่ได้เยอะแล้วแล้วไม่ใช่ shiny นะผมไม่แน่ใจมันมี shiny หรือเปล่าตัวในอีเวนต์นี้ แต่แม่งเอ้ยตอนนี้ผมได้แต่ปังกับมิสเตอร์เซตานนะผมนะ fuck my life มันก็ถือว่ามาเก็บตังค์ครับผมในพวกนี้ก็ขายได้เยอะ แต่แม่งเอ้ยผมจะหมดแล้วนะ ถ้าผมไม่ได้อะไรจากนี้ผมไปเปิดกาชาธรรมดาเล่นด้วยเพื่อฟลุกได้ตัวและตัว secret ผมมีเพชรอยู่6,000กว่า แต่แม่งเอ้ยผมจะหมดแล้วผมนะ ผมไม่ได้หาอะไรเลย <laughs> นะ40,000ตัว ลงโถส้วมไปแล้วผมนะ ไม่ได้อะไรเลยจากหมายเลข18ที่เพิ่มอีกตัวหนึ่งอ้ายหานมึงเอ้ยหมดแล้วผมนะ ยังไม่ได้สักตัวได้แต่หมายเลข18มาเยอะจังว่าอันสุดท้าย <laughs> นาหมดตูดไม่ได้หาอะไรเลย เอามันมีอีเวนต์ด้วยเหรอ ได้ของรางวัลเปิดแคปซูล open 200แคปซูลได้อันนี้ได้ตั๋วมาเพิ่ม เอาไปเปิดอีก2อัน แม่งเอ้ยผมบอกแล้วผมนะมันไม่ง่าย <laughs> 40,000 ตั๋วยังไม่ได้ต้องเก็บสักแสนตั๋วแรกทีเดียวโอ้ยชีวิต <laughs> ไหนโอเคผมจะเปิดทีอันอ่ะสองอันเลยอ่ะสองอันเลยก็ได้ ปิ้งปิ้ง fuck my life หมดก็ผมนะโอเค แต่เวลา banner ผมยังเหลือผมจะไปเปิดกาชาธรรมดา สรุปคือเราเกลือ ไอแคปซูลใหม่นี้ผมนะโอ้นี่คืออะไร มีของรางวัลเหรอ เคลมไปยังโอเคเคลมแล้ว thank you มา ตอนนี้กาชาอะไรไม่รู้ผมนะ ช่างมันเปิดไปก่อนผมเปิดน้ำยา ใช้น้ำยาไปแล้วต้องเอาให้คุ้มซุปเปอร์โกฮูอีกแล้วเหรอตัวมีไม่รู้กี่ตัวแต่ช่างมันโอเคมา เผื่อดวงจะมาที่กาชานี้ผมนะแต่ว่า มันก็อยากได้ตัวใหม่มากกว่าที่พูดตามตรงเวโกโต เสียดายครับผมนะเรามาเกลือรอบนี้ไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมี ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะเปิดไลฟ์ครับผมนะทุกท่านมานั่งฟาร์มตัวแดงด้วยกันเพื่อที่จะหา มันให้อารมณ์เหมือนตอนอนิเมะเวนเจอร์เลยนั่งฟาร์มประตูวาร์ปหรืออะไร เก็บไข่ เก็บแต้มไปแลกไข่ คล้ายๆ Chainsaw Man เอ้ยเมื่อกี้ไทนี่ตินเดี๋ยวเมื่อกี้ shiny ไม่ใช่เหรอ มันเก็บให้กูไหมเนี่ยนี่มันเก็บไปอยู่ shiny ตัวแรกของผมนะ shiny ตีนตีน ผมก็นึกว่ามันจะขายไม่มันจะ auto เก็บให้เลยถ้าได้ shiny ใช่ไหมนี่เป็น shiny อันแรกของผมเลยผมนะผมไม่เคยได้ shiny มาก่อนเลย ผมก็นึกว่า shiny ไม่มีจริงนะเนี่ยรอบนี้ได้แล้วโอเค แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือตัว Secret ครับผมนะ มันจะมีตัว Secret ซ่อนอยู่ หรือไม่ก็ shiny Super โกฮูก็โอเคนะโอ้ shiny คีโซลูครับผมนะเดมโอ้ยทำไมรอบนี้ดวงผมมากับ shiny เพราะว่ายานี่บอกสงสัย คือได้ shiny จากผมอย่างที่ตั้งแต่เล่นมาเลเวล60ยังไม่เคยได้ shiny มาคลิปนี้นี่ได้รัวๆเลยเว้ย <laughs> ไม่เคยได้มาก่อนจริงนะ แต่ว่า shiny แต่ละตัวนี่ก็ พูดตามตรงก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่อยากได้ shiny Super โกฮูเหมือนกันแต่ว่าเพชรผมจะหมดแล้วไม่น่าจะได้อะไรแล้วจังหวะนี้ ฝาก โอ้ shiny อีจีโกอีฮิโก shiny แม่งมารัวเลยเว้ย shiny คูซา shiny ติ่งติ่ง <laughs> แล้วก็อิจิโฮ ได้ ถือว่ามาโชว์ตัว shiny แล้วกันนะผมนะถึงแม้จะเปิดไม่ได้อะไร <laughs> ถือว่าครั้งนี้ผมมาโชว์ shiny โอเคผมนั่นคือการมาลองเปิดกาชาผมนะส่วนในโหมดใหม่นี่เดี๋ยวผมพูดถึงหน่อยเพราะจะไม่ได้เล่นในคลิปนี้ โดยรวมแล้วมันคล้ายๆไอ้พารากอนของอนิเมะแวนการ์ดครับผมนะคือเราจะเล่นไป25 wave และเมื่อผ่านไปทุก5 wave จะมีเลือกการ์ดให้เลือกว่าท่านอยากจะให้มอนมัน buff หรือว่าตัวเรา buff ถ้าเรา buff มอนให้มอนมันเก่งขึ้นแล้วก็เราจะได้โบนัสตั๋วแดงตอนสุดท้ายถ้าเราชนะจะได้ตั๋วแดงมากขึ้นนะผมนะแต่ถ้าเรา buff ตัวเองมันก็จะไม่ได้โบนัสอะไรอย่างนี้ ดังนั้นแนะนำให้เลือก buff ตัวมอนไปเพื่อที่จะฟาร์มตั๋วแดงได้เยอะผมนะหลักๆก็แน่นอนว่าต้อง buff ตัวเพิ่มโล่อันนั้นจะสบายสุดแล้วเราลงมาก็จะเป็นความเร็วแต่ความเร็วแค่1พอถ้า2มันจะเริ่มเยอะไป หลักๆคืออัพโล่3แล้วก็ความเร็ว1ใน20กว่า wave นั่นคือ step ผมนะถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปไม่ได้เราก็อัพ buff ตัวเอง buff เงิน buff โจมตีอะไรแบบนี้นั่นคือเทคนิคกับผมแต่ก็โอเคผมนะก็ขอพักไว้เท่านี้กันใครชอบคลิปนี้ไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นการใจผมสำหรับงานถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อกดไลค์กันเยอะสำหรับ goodbye หน่อย good night พิว